สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม ของชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มิถุนายน ถึง สิบสอง กรกฎาคม การทำนายดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยาก หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ ส่วนใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครที่สนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทางไลน์ไอดีที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับดวงของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอสุขสันต์วันเกิดสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ทุกคนทุกท่านขอให้มีความสุขความเจริญนะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงสมหวังทุกทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ตำแหน่งแรกนะคะไพ่ตำแหน่งตนุเนี่ยคุณได้ไพ่ Four of Pentacles นะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเริ่มมีโอกาสในเรื่องของการออกจากบ้านออกจากที่พักนะ อาจจะไปศูนย์การค้าไปออฟฟิศไปตึกใหญ่ไปเข้าไปในเมืองนะคะ ค่อนข้างมากขึ้น อันนี้ก็ขอให้ระวังตัวเองในเรื่องของสุขภาพด้วยกันแล้วกัน โดยทั่วไปนะคะประเด็นสำคัญของชาวราศีมิถุนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะ จะมีเรื่องของการเรียกว่ารัดเข็มขัดมากขึ้นนะคะ ดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของรายรับมากขึ้นนะคะ เรียกว่าช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยควักกระเป๋าให้กับรายจ่ายอะไรสักเท่าไหร่บางทีเราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าเออเรากำลังเหนียวหนี้หรือเปล่า หรือว่าสิ่งใดที่เราจำเป็นต้องจ่ายเนี่ยเราก็ต้องจ่ายนะคะ อย่าเพิ่งแบบนั่งเหนียวหนี้ไว้นะเพราะไม่งั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันวิ่งแล้วในอนาคตคุณอาจจะเดือดร้อนกว่าเดิมได้นะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องการเงินตรงๆเลยนะคะ คุณได้ Knight of Swords นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้นะเรื่องของเงินทองเนี่ยเรื่องเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะ เกิดการขัดแย้งกับผู้อื่นได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ต้องแนะนำนิดนึงว่าคุณต้องดูก่อนว่าเออทรัพย์สินสมบัติหรือว่าเรื่องของรายรับและผลประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นของคุณจริงๆไหมหรือว่าความจริงแล้วว่าคนอื่นมีสิทธิ์มากกว่านะคะ อันนี้คุณก็อย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนใกล้ชิดนะคะ Five of Cups นะ คนเหล่านี้นะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังนะ รู้สึกแบบไม่ได้อย่างใจนะ คุณฝากความหวังอะไรบางอย่างกับเขาไว้นะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ทำให้มันพัง หรือเขาให้คุณน่ะได้มากไม่เท่ากับที่คุณคาดหวังนะ คุณอาจจะเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างอะไรบางอย่างนะเขาอาจจะหักหลังคุณนะคะทรยศคุณนะคะเคยรับปากอะไรไว้แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะก็ค่อนข้างจิตตกกับคนรอบข้างมากเลยทีเดียวต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะอันนี้จะเกี่ยวข้องกับบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ครอบครัวนะคะคุณได้ไพ่ The Hanged Man อาจารย์มองว่าถ้าเป็นคนเหล่านี้นะครอบครัวเพื่อนครอบครัวพี่น้องญาติใกล้ชิดนะคะช่วงนี้ดูเหมือนเขากำลังมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างติดพันกันอยู่นะใครบางคนนะคะชาวราศีมิถุนเนี่ยช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินเกี่ยวกับของใหญ่ๆอ่ะบ้านรถนะเรียกว่าพัวพันหนักหนาสาหัสคุณแทบดิ้นไม่ออกเลยทีเดียวนะคะก็พยายามแก้ปมไปหรือบางทีนะคุณอาจจะต้องเพื่อที่จะแก้แก้แก้ไขปัญหาหนี้สินหรือว่าเรื่องแบบภายในครอบครัวเหล่านี้บางทีคุณอาจจะต้องมองต่างมุมบ้างหรือว่ามองในมุมแบบมุมของคนอื่นบ้างนะคะคุณถึงจะสามารถที่จะหาทางออกแบบใหม่ๆเข้ามาได้เนาะ ต่อมานะคะ ไพ่ในภพปุตตะนะคะ Six of Cups นะใครบางคนชาวราศีมิถุนบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้ตกหลุมรักกับคนที่อายุน้อยกว่า นะคะหรือว่ามีโอกาสที่คนรักเก่ามีโอกาสที่จะกลับมาด้วยนะ อ่าทีนี้นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยบริวารลูกน้องลูกของคุณหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะบริวารของคุณเนี่ยเหล่านี้มีโอกาสว่าช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนแบบอยู่ในมูดกำลัง in love อะนะคะกำลังมีความรักนะคะนะกำลังแบบมุ้งมิ้งเลยทีเดียวนะคะ ตอนต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพอรินะคะ Ace of Wands นะแปดไม้เท้านะช่วงนี้นะคะสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาของคุณน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของแบบการรับข่าวสารอะไรต่างๆนะมันอาจจะไม่ได้มาว่องไวอย่างที่คุณคาดคิดหรือในอีกอีกในอีกด้านหนึ่งนะคะนะการข่าวข่าวสารต่างๆหรือเรื่องของการเดินทางมันอาจจะแบบถั่งโถมเข้ามาซะจนแบบคุณไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาหรือว่าจัดการการงานต่างๆได้ทันนั่นเองนะต่อมานะคะไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะก็ได้ Queen of Swords นะเรื่องความรักทำให้คุณหงุดหงิดมากเลยทีเดียวทีเดียวแหละนะคนโสดก็อาจจะเจอคนที่แบบมีแฟนแล้วมาจีบแล้วแฟนเขาขี้หงุดหงิดขี้ระแวงด้วยอาจจะมาลาวีคุณได้สำหรับคนมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้ดูเหมือนอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะอยู่ด้วยกันก็มีแต่เรื่องจิกกันนะมีแต่เรื่องแบบว่า เขาเรียกว่าเห็นทำอะไรก็ไม่เข้าตาไปซะทุกอย่างอะนะคะบางทีก็เหมือนกับแฟนจะค่อนข้างถอยห่างออกไปเพราะว่าดูเหมือนแบบอารมณ์คุณมันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเขาก็ไม่รู้จะเข้าทางไหนถูกอะนะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยหรือสถานะยังไม่ชัดเจนนะคะอาจารย์มองว่าคุณช่วงนี้อาจจะห่างๆไปถ้าคุณกำลังคุยกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่หรือว่ายังมีแฟนอยู่นะคะช่วงนี้จะคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อมาหาคุณไม่ค่อยได้มาหาหรือว่าไม่ค่อยได้คุยกับคุณสักเท่าไหร่นักนะเพราะว่าดูเหมือนว่า อดีตของเขาจะตามกลับมาหลอกหลอนหรือกลับมาจัดการมาตีกรอบเขาอะไรบางอย่างอะค่ะนะคะ ต่อมานะคะไพ่เนี่ยภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ Justice อาจารย์มองว่าคุณช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์อาจจะได้เสียเงินนะคะจากการถูกฟ้องร้องนะคะหรือโดนยึดทรัพย์นะคะหรือว่าอาจจะเรียกว่าเสียทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางกฎหมายนะแต่ว่าก็จะมีบางคนเหมือนกันที่มีโอกาสที่เราจะได้มรดกเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะ Ten of Swords นะคะผู้ใหญ่บางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในแวดวงการงานนะคะหรือผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวคนที่คุณนับถือนะคะมีโอกาสที่เขาจะเหมือนว่าเจ็บป่วยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวบางคนอาจจะหนักถึงขนาดว่าเสียชีวิตได้เลยนะคะจะได้ข่าวไม่ดีนักเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะนะเรื่องของการเดินทางนะคะหรือว่าเรื่องของความก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะแผนอาจจะล่มไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะผู้ใหญ่หลังผู้ใหญ่นะคะที่คุณเคยขอความช่วยเหลือเขาหลังจากนี้ไปเขาก็อาจจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้อีกแล้ว ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor ต้องบอกว่าเรื่องของการงานนะคะชาวมิถุนเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ทำงานกับผู้ใหญ่นะคะหรือได้ทำงานที่ติดต่อกับต่างประเทศนะคะได้เป็นผู้ช่วยของเจ้านายนะคะนะก็เรียกว่าการเงินคุณการงานคุณค่อนข้างเด่นนะแล้วก็ ผลงานเก่าๆในอดีตของคุณเนี่ยเรียกว่าจะได้ถูกได้รับการยอมรับอะค่ะนะคะต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่ The Aeon หรือ The World นั่นเองเอ่อขอขออภัยค่ะไม่ใช่ไพ่ The World นะคะอันนี้จะไพ่ The ไพ่ The Judgment เอ่อสัมพันธ์กับไพ่ใบมรณะใบนี้เลยนะคะคุณมีโอกาสที่จะเหมือนแบบได้โชคได้ลาภเป็นของเก่าหรือว่าเป็นมรดกตกทอดนะคะหรือมีเรื่องของการเคลียร์เอกสารเคลียร์จดหมายแบ่งสมบัติอะไรกันนะคะซึ่งมันอาจจะยืดเยื้อยาวนานมานานแล้วล่ะนะแต่อาจารย์มองว่ามันน่าจะจบลงเร็วๆนี้หรือภายในเดือนมิถุนายนนี้แล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนอะ โอเคต่อมาใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศ Nine of Cups นะคะ คุณมีโอกาสที่จะแบบได้ไปงานเลี้ยงได้ไปปาร์ตี้นะคะหรือว่าได้ไปแบบรวมกลุ่มญาติมิตรนะคะแบบฉุกละหุกฉุกเฉินฉับพลันนะคะระวังนิดนึงว่าการกินการดื่มของคุณนะคะในช่วงเดือนนี้อาจจะทำให้คุณเสียสุขภาพระวังอย่าเมาแล้วขับนะคะแล้วก็การกินอาหารที่มันแบบเออหวานเกินไปมันเกินไปอาจจะทำให้คุณแบบว่ากลายมีโรคประจำตัวหรือว่าสุขภาพทรุดโทรมเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ โอเคอ่ะเตือนอีกเรื่องนึงนะคะเก้าถ้วยแบบนี้เนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยระวังเพศสัมพันธ์ที่ผิดๆเนี่ยจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ อืม ก็โอเคนะคะจบกันไปแล้วสำหรับดวงในเดือนมิถุนายนของชาวราศีมิถุนแม่นไม่แม่นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาด้านล่างในช่องคอมเมนต์นี้ได้นะใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะที่อาจารย์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย